ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับวันนี้จะมาทำเมนูไม่ใช้น้ำมันเหมือนเดิมนะ จะทำมาม่าผัดสามสี ใส่ใบกัญชาอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าวันนี้จะเปลี่ยนอะไรอ่ะเปิดแก๊สแล้วผมก็จะเอากะปิไปละลายน้ำเนาะ รอให้เดือดสักครู่หนึ่งพอเดือดละโหกลิ่นหอมเลย โอเคหอมกะปิเนาะก็ใส่พริก กับกระเทียม ผมชอบทานเผ็ด ถ้าใครไม่ชอบกะปิก็ไม่ต้องใส่กะปินะครับ หอมมาก หอมเลยโอ้โห โดนใจ พอหอมแล้วก็หั่นอกไก่พร้อมหนัง หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับผัดให้สุกให้เข้าเนื้อก่อน กลิ่นหอมมากเพื่อนๆโอ้โหกลิ่น พอไก่สุกแล้วนะครับก็ใส่ข้าวโพดอ่อน ถั่วหวาน แล้วก็ แครอทไปขูดเป็นเส้นๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ใส่เยอะนิดนึง ก็ผัดให้สุก สุดท้ายผมก็จะใส่ใบกะเพราเนาะเอาที่เราชอบอะครับผมชอบทานแบบนี้เนาะหลายๆหลากหลายดี โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ